สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ในการทำภารกิจของหมู่บ้าน Fushia นั่นเองนะครับ เอาละครับวันนี้มีพลังงานลดลงครึ่งหนึ่งด้วยนะครับผมใครที่ ยังไม่ทำภารกิจในวันนี้อาจจะต้องเสียพลังงานเยอะกว่าวันอื่นๆนั่นเองนะครับ ในภารกิจแรกๆเนี่ยใช้พลังงานเยอะมากๆนี่ผมวนเล่นอยู่หลายรอบเลยทีเดียวกว่าจะผ่านทุกๆภารกิจนี้ได้นะครับผมสี่ภารกิจแรกนี้ใช้พลังงานหลายสิบหน่วยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่หารสองแล้วนะ ถ้าเต็มที่เนี่ยเสียมากกว่านี้แน่นอนนะครับผมก็ในวันนี้วันพฤหัสครับ รีบเล่นกันเลยนะครับคุณผู้ชม ส่วนวันนี้ครับมีภารกิจหนึ่งที่หลายๆคนถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับการล้มเจ้าโจรภูเขานั่นเอง การทำคอมโบ ห้าสิบ ครั้งใส่เจ้าโจรภูเขาให้ได้นะครับ โอ้โห ห้าสิบ คอมโบ ใครมันจะไปโจมตีได้นะครับ คุโระก็แปดอะไรอย่างนี้ โซโลก็เก้าอย่างนี้ ฟันทีเดียวก็ตายแล้วนะครับผม โอเคครับ ซึ่งมันเป็นร่างร่างสี่ดาวห้าดาวมันก็ฟันตัวละครกากๆตายอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเจ้าห้าสิบครั้งเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ต้องทำทีเดียวครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นครับ วันนี้ครับขอมอบหน้าที่ให้เจ้าทีมเพนกวินหน่อยเป็นยังไงครับ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม นี่เลยครับทีมเพนกวินและก็เพื่อนลูฟี่ของผมครับ จะจัดการทำ ห้าสิบ คอมโบใส่เจ้าโจรภูเขา ให้คุณผู้ชมดูกันมา จะผ่านภารกิจนี้ได้เนี่ย มันต้องใช้สมองครับคุณผู้ชม เอาละครับผม ผมเตียวโต้อยู่เหรอ โอเค เตียวโต้ไป นี่ครับ อืม เพนกวิน เพนกวินน่ารัก เพนกวินน่ารัก <laughs> ตีกันหนึ่งสองสามสี่นะฮะ อือหือ เจอเพื่อนแล้ว เจอเพื่อนตีมาน้ำกระเด็นเนี่ย <laughs> โอ้โห มาดิ โอ้โห โจรภูเขาเจอเพนกวิน ลูฟี่ต่อยกระเด็นปะล่ะ โอ้โห เจอเพนกวิน สีน้ำเงินครับ ต่อย โอ้โห กระแทกร่วงเลยนะ ใช่ ใช่ย่อย โอ้โห เพนกวินเหรอเนี่ย คนกระเด็นนะครับผม โอเค ใจเย็นๆ หยุด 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 ทุกอย่างหยุด auto ครับ เรากำลังจะทำ ห้าสิบ คอมโบครับคุณผู้ชม อันดับแรกเลยครับ ไม่ยากครับ ห้าสิบ คอมโบเนี่ย เราก็ต้องใช้ตัวละครที่มันตีไม่เข้าครับ ตีไปครับ นี่เลยครับ ห้า คอมโบแล้วนะ สิบ คอมโบแล้วนะ สิบห้า คอมโบแล้วนะ ยี่สิบ คอมโบแล้วนะ เห็นเลขไหม ยี่สิบห้า คอมโบแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้น คอมโบเท่าไหร่ แล้วก็ damage รวมเท่าไหร่ ถูกไหมตอนสุดท้าย อ่า มาดูกัน นี่ครับ โอเค โอเค นะครับผม แค่นี้เอง ห้าสิบ คอมโบ ไม่ยากเลยนะครับผม ปล่อยมิสไปอย่างนี้ครับ แล้วเราก็ นี่ครับอีก สามสิบเอ็ด combo เพราะฉะนั้นครับ ยี่สิบห้าบวกสามสิบเอ็ด มันเกิน 50 คอมโบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ ต้องเข้าใจก่อนว่า combo คืออะไรอะไรประมาณนี้ แล้วเราต้องกดแบบไหนให้เกิด combo ขึ้นครับ เราก็ไม่ต้องสร้าง damage เยอะแยะไงครับ เราก็ทำ combo นะอ่าเป็นยังไงล่ะ mission clear แล้วเรียบร้อยนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แหมติดกันได้ยังไงเนี่ยอ่าเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผ่านไปอย่างง่ายดายนะครับผม โอเคครับ ใครที่ติดภารกิจไหนอีกเนี่ย ถามกันเข้ามาเลยครับ ไม่ยากเลยสักภารกิจครับสำหรับหมู่บ้าน Fushia โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับผม